ฉันชื่อเนยนะคะ ฉันอายุ ยี่สิบหก แล้วค่ะ ตอนนี้ฉันทำงานเป็นพนักงานฝ่ายผลิตของบริษัทแห่งหนึ่ง ในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่ชลบุรีค่ะ แล้วฉันก็เช่าห้องที่หอพักแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากโรงงานที่ฉันทำเท่าไหร่ค่ะ มีรถรับส่งของบริษัทผ่านหน้าหอพักที่ฉันอยู่พอดีเลยค่ะ ฉันมาทำงานที่ชลบุรีได้สี่ปีแล้ว ทีแรกฉันมาหางานทำกับแฟนของฉันค่ะ เรามาทำงานและอยู่ด้วยกัน พ่อแม่ของพวกเราก็รู้ค่ะ ว่าเราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ ทีแรกเราตั้งใจไว้ว่า เราจะมาหางานทำเก็บเงินช่วยกันสักปี แล้วค่อยกลับไปแต่งงาน แต่พวกเราอยู่กันได้ไม่ถึงครึ่งปีเลยค่ะ พวกเราก็เลิกกัน เพราะพวกเราทำงานคนละบริษัท แล้วก็เข้ากะไม่ตรงกัน แฟนของฉันเลยแอบมีผู้หญิงคนอื่น เขานอกใจ นอกกายฉัน แล้วเขาก็สารภาพกับฉันเองเลยค่ะ ว่าเขามีคนใหม่ แล้วเขาก็ขอเลิกกับฉัน ตอนนั้นฉันเสียใจมากเลยค่ะ เพราะฉันไม่คิดว่าเขาจะนอกใจฉัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันเชื่อใจเขาตลอด ฉันไม่เคยคิดเลยค่ะ ว่าเขาจะทำกับฉันแบบนี้ หลังจากที่เลิกกับแฟน ฉันก็อยู่คนเดียวตลอด ไม่คิดจะมีแฟนใหม่เลยค่ะ และฉันไม่คิดจะผูกพันกับใครด้วย ฉันเป็นผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาแล้ว หลายครั้งค่ะ ที่ฉันอยากจะทำเรื่องแบบนั้น ฉันยอมรับตรงๆเลยนะคะ ว่าฉันเปลี่ยนผู้ชายบ่อย ก็ฉันไม่อยากจะผูกพันกับใครนี่นา ปัจจุบันฉันก็คุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เจอกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ใกล้ๆหอพักที่ฉันเช่าห้องอยู่ค่ะ เราคุยกันแบบเพื่อน แต่เป็นเพื่อนแบบที่สามารถมานอนด้วยกันได้ แล้วก็สามารถไปคุยกับคนอื่นได้เช่นกันค่ะ ผู้ชายคนนี้ชื่อพี่ฟุกค่ะ เขาอายุสามสิบแล้ว เป็นหัวหน้างานในบริษัทแห่งหนึ่ง ที่นิคมอุตสาหกรรมที่ฉันทำงานอยู่ค่ะ วันนี้เป็นเย็นวันเสาร์ ฉันกับเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกัน นัดกันว่า คืนนี้เราจะออกไปเที่ยวกัน เพราะว่าพวกเรา ไม่มีโอทีทำ เรานัดกันก่อนจะเลิกงาน พอเลิกงาน ฉันก็รีบกลับมาที่ห้อง แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว รอเวลาออกไปตามนัด ฉันนอนรอให้ถึงเวลา ที่เรานัดกันไว้ จนเกือบจะถึง เวลาที่เรานัดกัน ว่าจะไปเจอกัน ที่ตรงหน้าปากซอย เพื่อที่จะไปร้านเหล้าพร้อมกัน อยู่ๆก็มีคนส่งข้อความมา ฉันก็เลยเปิดดู แล้วอ่านข้อความ แบบเซ็งๆค่ะ พอคนที่ส่งข้อความมา คือเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน ที่นัดกันไว้ ว่าจะไปเที่ยวด้วยกันเย็นนี้เองค่ะ เธอส่งข้อความมาบอกว่า วันนี้ไปเที่ยวด้วยไม่ได้ เพราะแฟนของเธอ มาหา เธอส่งข้อความมาในแชทกลุ่มของพวกเราค่ะ คนหนึ่งแฟนมาหา อีกคน ก็ส่งข้อความ มาบอกว่า ทะเลาะกันกับแฟน ไปเที่ยวด้วยไม่ได้ แล้วอีกคน ก็ส่งข้อความ มาบอกว่า แฟนให้ไปหา เลยออกไปเที่ยวไม่ได้เช่นกัน สรุป เพื่อนของฉัน ที่เคยไปเที่ยวด้วยกันประจำ เทฉันหมดเลยค่ะ คนอื่นเขามีแฟนกันหมดแล้ว แล้วไปหาแฟนบ้าง แฟนมาหาบ้าง คงคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยค่ะ ว่าเขาไปหากันทำไม นานๆเจอกันแบบนี้ คืนนี้ คงไม่ว่างแน่เลยค่ะ ฉันอ่านข้อความอย่างเซ็งๆ ก่อนจะเดินไปส่องกระจก ดูตัวเอง วันนี้ ฉันแต่งตัวเปรี้ยวมากเลยค่ะ กะว่าจะไปหาเพื่อนนอนด้วยสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ไป ฉันหาเรื่องแบบนั้นมานานแล้วค่ะ เพราะตลอดสองเดือนที่ผ่านมา ฉันทำโอทีตลอดเลยค่ะ ไม่ได้หยุดพักเลย ขนาดวันอาทิตย์ ฉันยังไปทำ เพราะงานเร่งมาก แต่พอได้พัก ก็เลยอยากจะไปเที่ยว ผ่อนคลายสักหน่อย ก็ดันมาโดนเทอีก ฉันถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนจะตัดสินใจ จะไปอาบน้ำ ล้างหน้าอีกรอบ เพราะฉันแต่งหน้า แบบจัดเต็มมาก แต่ฉัน ยังเดินไปไม่ถึงห้องน้ำเลยค่ะ อยู่ๆ ก็มีเสียงข้อความดังขึ้นมา ฉันจึงเดินไปเปิดข้อความดู แล้วก็พบว่า เป็นพี่ฟุกเองค่ะ ที่ส่งข้อความมา แล้วข้อความ ที่พี่ฟุกส่งมา ทำให้ฉัน ยิ้มออกมาเลยค่ะ พี่ฟุก เขาส่งข้อความมาถามฉันว่า วันนี้ ฉันไม่ได้ทำโอทีหรอ พอพี่ฟุก เขาเห็นฉันเดินเข้ามาในหอพัก เมื่อตอนเย็นค่ะ แต่เขาเรียกฉันไม่ทัน แล้วเขาก็ถามฉันว่า วันนี้ เราจะมาเจอกันได้ไหม และนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ฉันยิ้มออกมา เพราะฉันหาคน ช่วยปลดปล่อยอารมณ์ได้แล้ว ฉันรีบส่งข้อความกลับไปค่ะ ว่าวันนี้ฉันเหงา อยากจะเจอพี่ฟุกเหมือนกัน พอฉันส่งข้อความไปแบบนั้น พี่ฟุก ก็ส่งข้อความกลับมา แทบจะทันทีเลยค่ะ เขาส่งข้อความ มาบอกว่า เขาจะไปรอฉัน ที่เดิม ฉันก็เลยรีบหยิบกระเป๋า แล้วรีบออกไป หาพี่ฟุกเลยค่ะ ที่เดิมที่เขาหมายถึง คือที่ลานจอดรถ ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆหอพัก ที่ฉันเช่าห้องอยู่ค่ะ ฉันใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที ฉันก็เดินไปถึง แล้วเห็นรถยนต์ของพี่ฟุก ฉันก็เลยรีบขึ้นไปบนรถของเขา วันนี้แต่งตัวสวยจัง พอฉันขึ้นมาบนรถของพี่ฟุก เขาก็พูดขึ้นมา ก่อนจะมองไปตามส่วนต่างๆ ของร่างกายฉัน สวยแค่วันนี้เหรอ สวยทุกวันแหละ คิดถึงจัง ไม่เจอกันตั้งหลายวัน พี่ฟุกเขาพูด แล้วก็เริ่มมาซุกไซ ที่ซอกคอของฉัน ฉันเลยผลักเขาออกเบาๆ หนูก็คิดถึงพี่เหมือนกัน เราไปหาที่นอนคุย กันก่อนดีกว่าไหมคะ พี่ไม่ไหวแล้วอะ นอนคุยกันตรงนี้ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอก หนูว่าบนนี้มันแคบไปนะ เราไปหาที่สะดวกสะดวก แล้วก็กว้างๆ คุยกันดีกว่านะคะ ฉันพูด แล้วก็ส่งสายตา ให้เขา แล้วก็ใช้มือของฉัน ลูบไปตามตัวของเขาเบาๆ ก็ได้ งั้นไปห้องพี่แล้วกัน อยู่ใกล้ดี พี่ไม่ไหวแล้ว ฉันพยักหน้ารับเขาเบาๆ พี่ฟุก เลยขับรถ ไปที่ห้องของเขาค่ะ พอพวกเราเข้ามาในห้อง พี่ฟุกก็จัดการฉัน ตั้งแต่ที่เขาล็อกประตูเสร็จแล้วค่ะ แล้ววันนั้น พวกเราก็จัดกัน ไปหลายรอบเลยค่ะ